วันนี้นะครับ เราก็ ไป ฟุตบอลและสกิลฟุตบอลกันมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หน้าที่ของพ่อคุณพ่อนะครับ ที่จะทำอาหารบำรุง ให้ลูกกินนะครับ วันนี้ก็จะมีเมนู แซนด์วิชทูน่า ชีส แล้วก็ ขนมเค้ก นะครับผม ให้ลูกได้โต ใครลงมาโป๊ะออกทีวีไม่รู้นะ นี่ครับ ก็ให้นักกีฬากำลังอาบน้ำอยู่ครับ ตอนนี้ก็ ขนมปังนะครับ ซื้อมาแล้วขนมปัง ครับ แต่โอ้ ผมลืมเอามีดมา เดี๋ยวด้วยนี่
ตัวให้หน่อย
โอ้ มา ไปตัว
พ่อหยิบมีดทำไม
เรื่องนี้ต้องถึงมีด เรื่องนี้ต้องถึงมีด ถึงมีด นี่ครับ โอ้ยโป๊ะไม่เห็นนะ ครับ
ลงมาได้แล้ว
เราก็จะเป็นแบบ ประหยัดนิดนึง อะไรกันง่ายๆ นี่เขียง นะครับ ซื้อขนมปังมามันแผ่นมันจะใหญ่กว่า แซนด์วิช
คน
นะครับ เราก็จะมาหั่นขอบแล้วก็โปะต่อไปด้วยมาแล้วสาวน้อยมาแล้วนี่ครับ
ไอ้เกิด
เดี๋ยวหั่นก่อน ง่ายๆทำกันง่ายๆ เราพ่อลูก
ไปตรงนู้นหนูขอไปแต่งตัวตรงนู้นได้ปะ
ไป นี่ฮะ หั่นขอบออกขอบนี่ เราก็ไม่ทิ้งนะ ไม่ทิ้ง เราก็จะเอาอบไปด้วยเลยนะครับ อบไปด้วยเลย
ทำไมอ่ะ พ่อแซนด์วิชทูน่าอร่อยมากเลยเปรี้ยวหวานอร่อย บู ยัง
บูที่ไหนลูกเอ้ยไปนั่งนู้นอุ้ย
อุ้ย
อย่าโป๊ะตรงนี้ เสื้อผ้าอยู่ในถัง เสื้อผ้าอยู่ในถังเลย เดี๋ยวโป๊ะออกทีวีไลฟ์สดนะพอบอกนะ นี่ครับ และหั่นขอบออกสัก
ก็ตัดดีไม่
สองด้านพอ
เอาก็ตัดดีก็ค่ะ
นะครับ อ้าวซ่อมนะครับ แล้วก็เอาทูน่านะครับทูน่า
รู้สึกเลยตอนนี้
ตอนนี้น้องสติหรือว่าน้องเอวาก็ลงมาแล้วนะครับ พี่ดีน่าก็หรือพี่สมาธิ
แต่พี่นีน่าเล่นหลอดไฟ
ก็เล่น ดอกไฟอยู่นะครับ
เล่นหลอดไฟ
ปาก
อยู่ในถังนี้ใช่ป่ะพ่อ
แข็ง
พ่อคะอยู่ในถังพ่อกินทูน่าไหม
มากมาก ครับ
อร่อยอ่ะเอา ทูน่าพ่อเสื้อผ้าอยู่ถังนี้ป่ะ
ครับ คือตะกร้าครับ
ถังนี้ตะกร้านี้ป่ะ
ตะกร้าแดง ตะกร้าแดงนะมีไว้ เอานะลูก
ก่อนพ่อโอเค
ทูน่าครับ
พ่อ ใส่ชุดให้หน่อย
เพิ่งนี้จะมา
หนูรู้ได้ป่ะ
โป๊กล้อง นี่ครับ
ดีน่าเอา
ใส่ทูน่า
กระตูด
เนี่ยทูน่า
ดีน่าก็จะโปะโป๊ดีน่าเกือบลง ดีน่าจะลงแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็ชีส ครับ หลายวันแล้ว
ชีสไหลมันแล้วไม่บู
ชีส ชีสแผ่น
อุ้ยอุ้ยหล่นไป
ชีสหล่น
หนูออกกล้องเลยนะ หนูออกกล้องเลยนะพ่อ
ชีสใส่ไป
ใส่เสื้อเสร็จแล้วออกกล้องเลย แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ตีมี่มี่มี่ตีมี่หนูขอเต้นให้ทุกคนดูก่อน
เต้นข้างหลังพ่อเลยค่ะ
ตีมี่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 อุ๊ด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 ตีมี่ตีมี่ตี
เต้นสวยๆลูก ขนมปัง
ตีมี่ตี
ปังดึงออกปิดสี่ด้าน ขนมปังดึงออกปิดขอบสี่ด้าน ขนมปังดึงออก
ขออยู่หน้ากล้องได้ป่ะพ่อ
ปิดขอบสี่ด้าน
ขออยู่หน้ากล้องหน่อย หนูนั่งอยู่ตรงนี้ได้ป่ะ
ได้ ดึงขอบปิดสี่ด้าน
ตัวจอ พ่อใส่กระโปรง ให้เพียงเป่าหูก่อน
ปิด
เป่าก่อน จะได้แห้ง กินนม
อ้าว
กินนม เฮ้ย เขาใส่ชีสได้ปะ
ทำไมของมันเหลืออย่าพึ่งค่ะ
ขอกินด้วยนอกหน่อย
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ โอ้ขนมปังเหลือเยอะจัง
อร่อย อร่อยอ่ะ อย่าให้เด็กเล็กทำเดี๋ยวลำพังนะคะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวตายนะคะ
ตายยังไง
ไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ลูกของท่านจะตาย
อืม อืมเหรอ
ตายเหมือนคลิปเมื่อกี้ไปกดไลค์ให้ช่องเอวาแมวเหมียวจิจี้เอ้ยไม่ใช่เอวาแมวเหมียวซิซี่เฮ้ยไม่ใช่
อืม
เอวาแมวเหมียวคิคิเฮ้ยไม่ใช่เอวาแมวเหมียวเอ้ยไม่ใช่เอวาแมวเหมียว จิจ้าเอ้ยไม่ใช่เอวาแมวเหมียวซิซี่เอวาถูกแล้ว
เล่นมุกไปครับ นี่ครับใส่ลงไป
เดี๋ยวทุกคนเบื่อไงก็เล่นมุกให้ทุกคน ทุกคนเนี่ย
อืม
ไม่อยากดูแค่มันขอไม่อันนี้
นี่ใส่ลงไปแล้วครับแล้วเราก็
พอเอาใส่เครื่องหนู
กดนะครับ กดไว้
อย่าหนูเสียปลั๊กให้
ระวังไฟดูดด้วยลูกไปเธอไป
พ่อหนูกลัว ไฟดูด
ไหนไม่ใช่นี้
พ่อปัง มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ปัง
หนูไม่เสียบงั้นมัน ไม่
น้องยากมากเลย
อ๋ออย่างนี้อ่ะ อืม
ปกติเราทำกันตรงนู้นแต่อันนี้แล้วก็ อ้าว
อืม
เฮ้ย
นี่
โอเคจบ
เอาลูกไปเอาละครับ
วิสี
ไฟก็แดงแล้วนี่ฮะไฟแดงไฟส้ม
ค่ะกลัว ไอ้ทุกคนเข้าไปดิมันจะทุกคนไม่เห็น
เดี๋ยวพอไฟไปทางเขียวเราก็ออก
พ่อทุกคนไม่เห็นทุกคนไม่เห็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยากดูหน้าหนูใกล้ๆไหม
ไม่ต้องจับค่ะ
วิววิววิว
นี่ครับ กำลังอบอยู่
ไปเจ้า
เดี๋ยวลูกมันมาก็จะได้กิน
หนูได้กินทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะทั้งลูกทั้งพ่อ
เป็นอาหารของครอบครัวเราคนนะครับ
พ่อค่ะหนูรักพ่อมากเลย
รักพ่อมากไหม
รักพ่อมากเลยขนาดหนูถึงกราบเท้าพ่อเลยอ่ะ
ครับผม ครับลูกสาว มีสองคนน้องพี่เอวาไอพี่เจ๊เอ๋ยพี่เอิงเอ๋ยคนหนึ่งเรียนม.6 แล้ว อยู่สาธิตเกษตร อยู่คุณแม่เขา คุณแม่ ก็อันนี้ กับและอีกคนหนึ่งอีกก็มีสองคน นี่ครับ <laughs>
ให้ดูจีจี้
ถูกต้อง
จีจี้ชอบตด นี่คือตุ๊กตาจีจี้ที่พี่นีน่าบอกว่ามันชอบตด
โอ้ยน่ากลัว
น่ารักเอ้ยมันชอบมันแค่ยิ้มเฉยๆพ่อฟันมันไม่ยอมแปรง
นะครับ ไม่ได้แปรงฟันฟันหลอนะครับ
เว้ยไม่ยอมมันหล่อเลยฟันดำตา น้องมีไอปี้ไอปี้ จิ๋ว จิ๋วจิ๋วน้องจิ๋ว นี่น้องจิ๋ว
อันนี้ไปเข้าตู้เย็นพ่อหน่อย
นี่คือน้องจิ๋วนะคะ
นี่นะ
น้องจิ๋วน้องจิ๋วน้องจิ๋ว รักน้องจิ๋ว กดไลค์ช่องดีน่าพาฮากับเอวาแมวหมีซิตี้ด้วยนะคะ
ครับผมถอดปลั๊กถอดไปแล้วใช้ความร้อน ที่มีอยู่นะครับ
ค่อยเก็บ
ใช้ความร้อนที่มีอยู่เดี๋ยวก่อน
ค่อยเก็บนี่มีขนมเค้กด้วยนะ
ขนมเค้กค่ะเอาไปไม่ต้องอันนี้ไปเข้าตู้เย็นนะไปวางดีๆลูกี
ให้ทุกคนดู ม ลายสีเลยค่ะทุกคนชอบเรนโบว์
ไปวางดีๆไปวางดีๆไป
คอมเมนต์มาด้วยนะ
เอาผ้าขนหนูไปให้พี่ดีนะที่สมาธิเอ้ยจับอย่างนี้ลูกจับ
นะ ค่ะอัน
อย่างนี้นะไม่ต้องจับโอเคจับมันไปไว้
ทุกคนค่ะให้หนูโตแล้วเดี๋ยวหนูไลฟ์เอามากับฟีไฟให้ดูนะเดี๋ยวหนูเช็ค
มาวางเร็วๆมาจะเปิดอันนี้แล้ว เข้าตู้เย็นเลยปิดดีๆมาเร็ว เนี่ยครับบ้านก็จะรกๆหน่อยครับผม แต่ก็มีความสุขฮะ
ชอบวัน
รกที่อยู่ได้แต่ใจไม่รกครับผมนี่เป็นไงคมไหมคมไหมคมไหมบ้านมันรกแต่ใจเราไม่รกครับผม
เดี๋ยวอีกหน่อยขั้นหนูโตไปหนู จะหาซื้อบ้าน3 ชั้นเลยให้ทุกคนมาดูนะอย่าไปสดซื้อบ้านด้วย
ครับผม
โอเค
พอยังพอยัง
พอ
พอยัง
เปิดบ้าน
เปิดนะใครเปิดเอว่าเปิดหน่อย
เปิดตรงไหน
เอาเข้ามากล้องมาซูมกล้องมาซูม จับกล้องมาจับโทรศัพท์มา
ต้อง จะ
จับโทรศัพท์มา จับเลยครับจับเลยแล้วก็กลับด้านกลับด้านอย่าเพิ่งนี่นี่กลับด้านครับ
ได้
ฟึบนี่ครับเปิดพ่อเป็นคนเปิดนะ ฟึบมาหลังจากเราใช้ความร้อนอะไรโอ้โหเป็นยังไงครับท่านผู้ชม
โอ๊ ย สวย
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะอุ้ยร้อนหน่อยลูกร้อนหน่อยร้อนหน่อย
ไม่ร้อนหนูยังไม่ได้จับ
จับนะลูกนะเอาฝั่งไหนให้เลือกก่อนให้เลือกก่อนพี่เลย
เอาฝั่งนี้ใหญ่กว่า
ฝั่งนี้ใหญ่กว่าครับผม
อย่าไปหาจานมาก่อน
มา
เอาจานกับส้อมมา
นี่ครับนี่ครับ
ส้อมจาน
อาหารเราครับไม่ใช่เราอาหารลูก นี่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นขอบขนมปังที่เราเสียดายเนี่ยฮะ ไม่ต้องจานไม่ต้องก็ได้ลูกขอบขนมปังที่เราเสียดายเราจะทิ้งก็ไกลอยู่เนี่ยที่ตัดขอบเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตัดขอบเนี่ยตัดขอบเราทิ้งเราก็เสียดายใช่ไหม เราก็เลยเอามาไว้ด้านในมั่งด้านนอกมั่ง ไม่ต้องลูกมันเปียกลูกมันเปียกครับแล้วก็มาให้ลูกกินนี่ครับ สำหรับมีสองชิ้น น้องเอวาน้องเสร็จแล้วเลือกก่อนก็เอาชิ้นนี้
กินนี้ด้วยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้กินนี้ก่อนอันนี้ร้อนครับ
พ่อกินหนูก็ค่อย
ร้อนดูว่าบ้านเกิดไหมฮะ <laughs> รกหน่อยแต่ก็เป็นบ้านของเราครับ
แล้วใครรักพ่อ กับค่าคอมเมนต์หมดเลย
โอ้ยร้อนอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย วางไว้ตรงนี้ปะ
ไปชุดมาให้พี่ดีน่าไป
ฮะ
ชุดมาให้พี่ดีน่าสองตัว มันร้อนฮะร้อน ขอมา ก็ประหยัดนะฮะมื้อหนึ่งไปเมื่อกี้ซื้อข้าวไป ไก่20 2ชิ้นก็40ข้าวเหนียว5 บาท2ถุงก็เป็น50 50แล้วก็
ไก่กุ้งไก่กุ้ง
กุ้ง 20นะกุ้ง1แพ
ไก่กุ้ง
กุ้งทอด1แพก็20ก็เป็น70 บาท2คน
อยากดูกระดูกอะ
พ่อไม่กิน อ่ะมา อ่ะให้ถือนี่ ลองกินดูแล้วร้อนอุ่นๆเนี่ยอร่อยไหมแล้วทำปุ๊บเลยได้ลาไปเลย
แล้วบอกคุณเลยใช่ไหมให้มีนักกับ
ให้หนูนะน่าอาบน้ำอยู่ลูก
กิน
อ่ะกินนี้อร่อยไหมร้อนๆอยู่เลยครับ
นะคะ
กัดนิดๆแล้วบอกจริงๆเลยนะว่าอร่อยไม่อร่อยอร่อยบอกอร่อยไม่ โอ้โหดูกินอย่างเงี้ยรู้แล้วนะอร่อยไม่อร่อยนะ
อร่อย
เอ๊ะผ่านไหมลูก
50,000 ล้านคะแนน
ทำยังไงคะผ่านแล้วทำยังไง เอ๊ะชมด้วยเห็นไหมคร
ใช่ อร่อยัมาก
บ ใครอยากกินก็กินเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทานนะครับผม
แล้วก็ อันนี้ไปซื้อเครื่องนี้มาด้วยนะคะ
นะครับ ครับผม
ลองดูซื้อทุกเมนูอร่อยจัดเลยค่ะ ขอกินได้ปะ
ดูฟินไม่ฟินครับฟินไม่ฟิน
ยั่วอะไรอ่ะ
ยั่วครับผม
เฮ้ยงะ
บ๊ายบายบายกันบ๊ายบายปิด
ไอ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 